เสียงโผะโผะโผะดังอยู่หลังประตูมา3 ชั่วโมงแล้ว ผมนั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่ในห้องที่มีถ้วยเกลือวางอยู่สี่มุม ปู่กำชับผมด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด ไม่ว่าเสียงที่เรียกชื่อผมจะเป็นเสียงของใคร หรือแม้แต่จะเป็นเสียงของปู่เองก็ตาม ผมก็แค่เด็กคนหนึ่งที่ปิดเทอมนี้ผมเลือกกลับมาหาปู่กับย่าที่ชนบท เพราะอยากหนีความโดดเดี่ยวในเมืองใหญ่ ที่นี่เงียบสงบจนได้ยินเสียงใบไม้ไหว ผมคิดว่าผมเจอที่ที่ปลอดภัยแล้ว จนกระทั่งบ่ายวันนั้น ผมเห็นเธอยืนอยู่หลังรั้วไม้ที่สูงพ้นหัวคนปกติ เธอสวมชุดเดรสสีขาว หมวกปีกกว้างพรางใบหน้า และเสียงนั้น มันไม่ใช่เสียงคน แต่มันเหมือนเสียงหัวเราะจากลำคอของบางอย่างที่พยายามจะเลียนแบบมนุษย์ ทันทีที่ปู่เห็นผมเล่าเรื่องผู้หญิงตัวสูง 8 ฟุต หน้าปู่ซีดเผือดเหมือนคนเห็นความตาย ท่านบอกว่าผมถูกเลือกแล้ว Hachisakusama ไม่ใช่แค่ผี แต่เป็นวิญญาณร้ายที่ถูกจองจำในศาลเจ้าที่ถูกทิ้งร้าง เธอโดดเดี่ยวมานานนับร้อยปี และเมื่อไหร่ที่เธอถูกใจเด็กคนไหน เธอจะตามไปทุกที่ พรากเขาไปสู่ความมืดมิดที่ไม่มีใครเคยกลับมาได้ ปู่ยัดยันต์ใส่มือผม แล้วผลักผมเข้าห้อง ห้ามเปิดประตูจนกว่าจะถึง 7 โมงเช้า เกลือในถ้วยทั้งสี่มุมคือปราการด่านสุดท้าย ผมนั่งมองเข็มนาฬิกาที่เดินช้าเหมือนหยุดนิ่ง ทันใดนั้น เสียงย่าก็ดังขึ้นข้างหู เปิดประตูให้ย่าหน่อยลูก ย่าเอาขนมมาให้ เสียงนั้นอบอุ่นและคุ้นเคยจนใจผมอ่อนวูบ ผมเกือบจะลุกไปบิดลูกบิดประตูเพราะความหิวและความกลัว แต่แล้วผมก็สังเกตเห็น เกลือในถ้วยมุมห้อง มันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท สีดำนั้นลามเร็วเหมือนไฟไหม้ ความเย็นเยียบแผ่ซ่านเข้ามาในห้อง ทั้งที่ประตูปิดตาย แต่ผมกลับรู้สึกถึงลมหายใจที่รดต้นคอ โผะ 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 เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากหลังประตู แต่มันดังมาจากข้างบน ผมเผลอเงยหน้ามองเพดาน แล้วเห็นหมวกปีกกว้างสีขาวค่อยๆ โผล่ออกมาจากเงามืด พร้อมรอยยิ้มที่ฉีกถึงใบหู ผมทำยันต์หลุดมือ วินาทีที่ความหวังมืดดับลง ผมเพิ่งรู้ว่าเราหนีไม่พ้น เพราะเธอไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจเราตั้งแต่แรก คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีใครแอบมองคุณจากที่สูงๆ แม้คุณจะอยู่ในห้องปิดตาย คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่า คุณจะทำยังไงถ้าเกลือในห้องกลายเป็นสีดำ และถ้าอยากรู้วิธีเอาตัวรอดจากตำนานอื่นอีก กดติดตามไว้ เพราะระวังให้ดี ถ้าคุณได้ยิน